สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำไข่หวานนะครับ ไข่หวานของที่ร้านหมดพอดีฮะ ไข่หวานที่คนไทยรู้จักกันก็ถือชื่อหนึ่งก็จะเป็นทามาโกยากินะครับ ทามาโกะก็จะเป็นไข่ครับ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็เรียกได้ครับ แล้วก็ยากิจะเป็นการย่างหรือการปิ้งครับ โอเคฮะ การทำไข่หวานนั้นก็คือการเอามาทับกันหลายๆชั้น หรือจะเรียกว่าม้วนกันหลายๆชั้นก็ได้นะครับ ทบกันไปเรื่อยๆจนเป็นก้อน ขนาดใหญ่ ครับโอเค ส่วนกระทะไข่หวาน จะมีชื่อเรียกว่าทามาโกยากิคินะครับ ก็จะเป็นชื่อของกระทะไข่หวานที่ญี่ปุ่นเรียกกัน กระทะที่ใช้ทำไข่หวานจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ ส่วนการปรุงรสไข่หวาน รสชาติของไข่หวานก็จะหวานเล็กน้อย มีความนุ่มฟูเบาๆครับ สีจะเหลืองสวย การตีไข่หวานอันนี้ก็จะเป็นการตีแบบใต้น้ำนะฮะ เพื่อไม่ให้ฟองมันเกิดขึ้นเยอะเกินไป ตอนนี้ก็จะเป็นการกรองนะฮะ กรองไข่เพื่อให้เนื้อมันละเอียดขึ้น แล้วก็เอาเศษไข่ขาวที่ตีไม่ละเอียดกับพวกเปลือกไข่ ออกจากไข่ ที่เราจะทำไข่หวานนะครับ การกรองเสร็จแล้ว มันก็จะทำให้เนื้อไข่มันจะเนียนขึ้น แล้วก็มีความละเอียดของตัวไข่ขึ้นมากขึ้นนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นเสื่อที่เอาไว้ม้วนจัดทรงของไข่หวานนะครับ จะเป็นมากิสุหรือที่เรียกกันปกติเลยคือเสื่อซูชินะครับ เสื่อไว้ม้วนซูชินั่นแหละ อันนี้เรามาจัดทรงเฉยๆครับ อันนี้เราก็จะทำการม้วนไข่หวานกันแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็คือเอาน้ำมันมาทาให้ทั่วกระทะ เพื่อไม่ให้ไข่ติดกระทะนะครับ ฮะโอเคทาให้ทั่วเลย อันนี้ก็จะใส่ไข่ลงไปแล้ว จะดูยังไงว่า กระทะมันร้อนแล้ว ให้ไข่มันมีเสียงหรือเกิดฟองนะคะ เกิดฟองขึ้นจากกระทะนิดหน่อย แปลว่าสุกแล้ว กระทะไม่ใช่สิ แปลว่ากระทะมันร้อนได้ที่แล้ว อันนี้ก็จะทำการ กิ้งหรือว่าเขย่าให้ไข่มันไปทั่วนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกว่าเขย่าเนาะ <laughs> นั่นแหละ โอเค อันนี้ถ้าเกิดมันเกิดฟองอย่างนี้ ก็ให้เอาตะเกียบไปจิ้มฟองนะครับ ฮะโอเค ก็ได้ที่แล้วก็จะเริ่มพับแล้ว ตอนจะม้วนนี่ก็คือเอาตะเกียบนี่ไปสอดข้างใต้ไข่นะครับ แล้วก็จับพลิกขึ้นมา ใช้มือข้างที่ถนัดจับตะเกียบนะฮะ สอดเข้าไป แล้วก็อีกข้างหนึ่งคอยพลิกกระทะนะฮะ กระดกกระทะเขาเรียกกระดกเนาะ กระดกนั่นแหละ กระดกกระทะขึ้นมาปึ๊บ นั่นแหละ ระวังตรงข้อมือด้วย ครับ อันนี้ก็รอบที่สองก็จะเอาไข่เข้าไปในข้างใต้นะ ที่กระบวยรอบที่สองอ่ะ กระบวยรอบที่สองเทเข้าไปในกระทะ อันนี้หกนิดนึง ครับ อันนี้ก็จะพลิกเหมือนกับรอบแรกเลย โอเค ก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำไปนะครับจนได้ขนาดที่เราต้องการ ก็มีเอาถ้าเกิด ดูแล้วมันติดกระทะแล้วก็เอาน้ำมันดีมาทากระทะอีกรอบนะฮะ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะจะได้ทำงานง่ายๆโอเคฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ บางคนก็ว่าทำง่ายบางคนก็ว่าทำยากก็อาจจะขึ้นอยู่กับการฝึกนะครับ ก็ฝึกสักนิดนึงก็น่าจะทำได้แล้ว โอเค ครับ ชึบ ชึบ ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของการทำม้วนนี้แล้วนะฮะ โอเค พลิกขึ้นมา ไป ก็ฝึกไป ก็พยายามฝึกไปอย่างนี้นะฮะกระดกข้อมือ ก็ถ้าเกิดจะกระดกก็ใช้ส่วน แขนนะครับไม่ใช่ข้อมือ ถ้าเกิดใช้ตรงข้อมือแล้วมันจะปวด ใช้ตรงแขนมันจะไม่ปวดมากเท่าไหร่ครับ มันจะเป็นกล้ามมัดของ ใช้กล้ามเนื้อ ไม่ใช่สุดท้าย อันนี้เราสุดท้าย โอเค ครับ ทำไป โอเคครับ พอเสร็จแล้วได้ขนาดที่ต้องการแล้วเอาไม้พายนี้มากดไข่หวานจัดรูปทรง แล้วก็ ทำให้เนื้อข้างในมันแน่นนะครับ มันจะได้รูปทรงออกมาเป็นสวยๆ ก็ทำให้มันสุกดีทั่วๆด้วย โอเคครับ อันนี้ก็เอามาวางบนเสื่อทาทามินะครับ ไม่ใช่เสื่อทาทามิสิ ไปมากิสุ เพื่อทำการจัดรูปทรงแบบนี้นะครับ